นะอันนี้น้ำมูลเหรอ
ฮะ
น้ำมูลบ่
ครับ
อ๋อเหรอครับ มาจากอำเภอท่าตูมมานี่เลยเนาะ
ครับ
อันนี้หมู่บ้านอะไรครับผมหมู่บ้านเนี่ย
บ้านเออ
บ้านเปื่อยเหรอ บ้านบ้านอะไรนะครับ
ไม่ บ้านดง
บ้านดงเหรอ
ครับ
อ๋อบ้านดง อำเภอรัตนบุรีเนาะครับ อ๋อเป็นน้ำมูล อ๋อ มาจะปี
ทุกปีทุกปี
ทุกปีเลยบอก
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะแข่งเรือหาปลาใช่ไหมครับ
ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนแข่งเรือหาปลา
ฮะ แต่ก่อนเนาะ
เอ่อต่อมา
แล้วก็เลย ขยับมา
แข่งเรือเข็ม
แข่งเรือ อ่า
ครับ
วันนี้ก็แปดฝีพายเนาะ
เก้าสีพาย
เก้าฝีพายอ๋อเก้าฝีพาย จุดจุดสตาร์ทจุดทุ่นอยู่นู่นเนาะใช่ไหมครับ
รุ่น
กี่กี่เมตรนะเนี่ยกี่
ที่โค้งๆนั่นแหละน้ำตาสีเลี้ยวเลี้ยวมองเห็นอ่ะ
ครับโอ้ก็ไกลเหมือนกันเนาะ
มันร้อยเมตรละ
หกร้อยเมตรเหรอ โอ้ยาว
พันเมตรพันเมตร
โอ้พันเมตรเหรอ
ครับ
พันเมตรกับกิโลหนึ่งนะครับเนาะ
เกือบกิโลเลย
เกือบกิโลเนาะ <laughs> โอ้โหพันเมตรเลยท่านผู้ชมนั่นนี่อ๋อบ้าน อ๋อบ้านบ้านเข่งก็เลยเป็นบ้านโคดงเข่ง
ครับดงเข่ง
อืม อ๋อ โอ้โหปีที่แล้วปีปีที่ที่ผ่านมาน้ำ
นั่งอยู่นู่น
อยู่อยู่อยู่นู่นเนาะ แต่แต่ไม่ได้ถึงถึงบริเวณที่เรายืนนะครับพ่อ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่
แต่ปีปีที่แล้วน้ำมันถึงนี่แหละ
อ๋อ จุดนี้ก็ถึงเหมือนกันเนาะแต่มันน้ำก็อยู่
ครับ
อ๋อ
ไอ้ไอ้พวกนี้มันก็
ครับ <coughs> นะ
ลุกขึ้นมาเรื่อยแหละ น้ำปกลุก
ในหมู่บ้านในหมู่บ้านน้ำท่วมถึงไหมครับ
ไม่
ไม่เนาะ
ไม่
แต่ว่าข้าวนาก็เสียหายเหมือนกันเนาะครับเนาะ
เข้านาเสียหายตอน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 นู้น
อ๋อ ครับ เขา เก้าฝีพายบ้านดงบ้านก็บ้านเข่งท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พี่ตะลิงมาอยู่ที่สนามแข่งขันเรือจะมี ผู้หญิงพายด้วยนะที่ในลำเรือเนาะ มีผู้หญิงด้วยนะพ่อ
ไม่
อันนั้นน่ะใครอ่ะ
ผมยาวเฉย
อ๋อเหรอ <laughs> ขอโทษทีเขาจะเป็นผู้หญิงนั่นน่ะสิอ๋อวันนี้เก้าฝีพายเนาะครับเนาะ
เก้าสิบ
มันกี่ลำวันนี้ครับ
สิบหกลำ
สิบหกลำเลยเหรอ โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ มามาหลายแห่ง มาหลายที่เนาะสิบหกลำอ๋อ ครับ วันนี้จำนวน สอบถามผู้อยู่ในสนามก็คือคนน่าจะเป็นคนที่อยู่ในบริเวณ พื้นที่เนาะบอกว่าสิบหกลำนะครับเพราะฝั่งฝั่งกองอำนวยการด้านประรำพิธีตรงนั้นอ่ะบริเวณตัดสินน่ะ เขาเปิดเพลงก็เลยไม่กล้าเข้าไปใกล้นะครับต้อง ขยับมาด้านในห่างๆหน่อย จัดประมาณวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่โดยปกติที่ผ่านๆมานะครับที่จัดจัดมาน่ะ
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้เหรอ
ครับ
อ๋อผมเพิ่งทราบข่าวก็เลยแบบ เอ๊ะเขาเคยจัดเหรอบอกว่าออกมาตั้งไกลเนาะ อืมน้ำมูล
ท่านมึงบ่อย
ดูได้หมดแหละครับผมท่านผู้ชมนี่กำลังรอความพร้อมเพื่อที่จะ แข่งขันตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กรรมการผู้รับผิดชอบผู้ก็กำลังเรียกรวมระดมพลเพื่อที่จะ ทำการแข่งขัน
เดี๋ยววันที่สิบวันที่สิบที่วัดโจก
วันที่
โจกตำบลแจ
มีอีกเหรอครับ
มี
อ๋อ
แต่ต้องอาจจะสนุกอาจจะสนุกกว่านี้
อ๋อ อันนั้นก็เรือเล็กแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เพราะว่าเรือครับเรือพวกนี้
เรือประมาณนี้เนาะ
เรือประมาณนี้แหละ
อ๋อ <coughs> ครับ
แต่วัดโจกก็ รางวัลไปเยอะ
สาวสวยตะเภาแก้วมาแทนสาวสวยตะเภาแก้ว
สาวสุตภาแก้วก็มาจากท่าตูมเอามามาแทนเหรอ อ๋อ
เพชรคงคามาแทน
ครับ
คามาแทนสาวสวยตะเภาแก้ว
อ๋อ เขาไม่มาเลยมามาแทนเนาะอ๋อครับวันนั้นผมไป <coughs> อืม ตอนนี้กำลังจะเข้า ที่ดาตะเภาแก้วนะท่านผู้ชม
เราจะไม่มีการตัดรุ่งมา นะครับรวบรวมพลังลงเรือท่านกำนันสุพรรณบอกว่าถ้าแพ้ไปอบตจะไม่กินข้าวแรง จะไปกินร้านเจ๊พา แทน แต่ถ้า
ไปไปไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้โหสาวสวยตะแก้วร้อยเปรี้ยวฉายเดียวมาเดียวมาแล้วพี่น้องเอ้ยดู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 ครับดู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 สาวสวยตะแก้วว่าอย่างไรสาวสวยตะแก้วเทพสิจะไม่มาว่าไงสาวสวยตะเภาแก้ว
เอ๊ะตัดสินจะไปวันนี้ไม่ยอมแน่ๆไม่ยอมดูแต่ชื่อคำรู้เรื่องจะตัดสินจะมาแต่อย่างไหนสาวสวยแต่พร้อมก็บอกนี้อย่าอย่าอย่าเอาแล้วขึ้นมาแล้วยังไงเอายังไงเอาเด็ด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 ตัดสินเด็ดตัดสิน เบียดบี้เทพกันสาวสวยตะบแก้วว่าบ้านป่าหัวตะทุนจังหวัดสุรินทร์เบียดบี้เทพสติเทพบริวารเทพที่ขยับขึ้นมาเทพสติเทพที่ขยับขึ้นมาเทพพุทธงานนี้ดีสาวสวยตะบแก้วต่างต่างต่างคนต่างคนต่างคนเบียดต่างคนเบียดต่างคนต่างที่ต่างคนต่างนี้อยู่มาเลยจ้า
เทพสิงห์ก็มีเทพสิงห์ก็ยังไม่ยอมยังไม่ลงมาสาวตะแก้วฉายเดียวฉายเดียวจริงๆฉายเดียวจริงๆ
เดียวสายเดียวเทพสวนเทพสาวสวยตะบแก้วสาวเดียวจริงๆสาวสวยตะบแก้วเทพศักดิ์อยู่ไหนเทพศักดิ์ไหนสาวสวยโอ้มาแล้วมาแล้วไปแบบดั้งเดิมเดิมเดิมโอละเฮโอ
โอ้ยลอยมาลอยมาลำเดียวสาวสวยตะแก้วว่าเองพัว พัว พัว เข้าเส้นชัย ผลการแข่งขันเรือในคู่ที่สอง ระหว่างสาวสวยตะเภาแก้วพบกับเทพทักษิณผลการแข่งขันปรากฏว่าเรือ สาวสวยตะเภาแก้วเป็นฝ่ายชนะ
ต่อไปเที่ยวที่สามรอบที่สามเราจริงนะครับเที่ยวที่สามเทพสมบัติหรือสมบัติทัวร์บ้านของยางเจอกับเทพนครบึง คู่ที่สามเลย
เที่ยวต่อไปเป็นเรือคู่ที่สามระหว่างเทพสมบัติร่องน้ำแดงพบกับเทพนครบึงร่องน้ำน้ำเงินถ้าพร้อมแล้วนำเรือของท่านยังขึ้นไปยังทีมเรือได้เลยนะครับ
เรือใจโจสามแห่งเรือแห่ง
เลยนะคู่ที่สี่ก็รอ นะครับรอ
ครับจากวัดเป็นวัดป่าเบญจคาม
ตอนนี้คู่ที่สาม คู่ที่สาม เทพนคร ทำการแข่งขันในร่องน้ำน้ำเงินก็คือเทพนครบึง
ครับเทพครับเทพสมบัติโพลิก็ เล็บคุณแจ้ง
ที่เดินทางมาด้วยความรอรับการสนับสนุนที่ครับอยู่
ผู้จัดการทีม
ผู้สองยังไม่ได้ปล่อยเลยว่างั้นโอ้โห ตายห่าชิบหายแล้วสิ เอาเอา
คู่แล้วครับ
ยังบ่ปล่อย
ปล่อย ขยับไปแล้วคู่ที่สองระหว่างสาวสวยตะวันแก้วลงน้ำแดงกับเทพพักติดลงน้ำมันตาขับพาตาบุตาพาตาเบียดตาพาตาเบียดตาพาตาสีสีกระเทพกระดูใจคู่ของผู้มาคือสีของเทพมาจากสาวคนตะแก้วหรือเป็นเทพพักที่มาจากป่าบัวเอง
โอ้โหเทพสิงห์ไม่ยอมเทพสิงห์ไม่ยอมตาโคตาพิตาโคตาพิตาโคตาตาโคตาฟันรั่วอะไรเป็นดูเป็นจ่าเป็นทั่วเป็นนอบอ
เขาสวนแก้วลงน้ำแดงเจอกับเทพพักติดบ้านบึงใหม่จากบ้านบึงใหม่จากหลวงพ่อเทพกลับมาหลวงพ่อเทพกลับมาที่เทพพักติดลงน้ำน้ำตาคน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 ตาเบียตาคนตาเทียตาคนตาเทียสีบนจ้า
โอ้สาวตัวแก้วสาวตัวแก้วยอมยอมยอมแพ้ไม่ได้ยอมแพ้ไม่ได้สาวตัวแก้วตาโคตาพัดตาโคตาตาโคตาบี้ตอนนี้นี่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 อย่างเดียวเลยเจอแล้ว
เก็บรอบแรกถามดูว่าเก็บรอบแรกสาวผลตะเบนเขาแก้วก็บอกว่าไม่ยอมไม่ยอมในรอบแรกเขาจะไม่ยอมเทพพักติดบอกว่าเจ้าที่ติดตามที่คนติดตามจากบ้านหนึ่งใหม่จากวัดจากวัด วัดอรุณตามสาวผลตะแก้วสาวผลตะแก้วลงน้ำแดงเทพพักติดลงน้ำตาคอยตะบนตะคอยตะเบียนตาคอยตะเกียนตาคอยตะสีตาคนตะสีมาแล้วตา
ร้อยร้อยมาจริงๆร้อยมาจริงๆสาวตัวแก้วร้อยมาขายเดียวมาคนเดียวมาจริงๆเทพสิว่าไงเทพสิ
วัดป่าวัดป่าเบญจคามวัดป่าเบญจคามหนีมาวัดป่าเบญจคามเรือเกิดจากวัดเรือนั่นจะวัดมาแล้ววัดป่า
สาวตัวแก้วพรวดพรวดรวด
เข้า
เข้าเส้น
ชัย
ผลการแข่งขันเรือในคู่ที่สอง
มาลำเดียว
ระหว่างเรือสาวสวยตะเภาแก้วจากบ้านป่า พบกับเรือเทพทักษิณจากบ้านบึงใหม่ผลการแข่งขันปรากฏว่าเรือ สาวสวยตะเภาแก้วเข้าเส้นชัย ลำเดียว
ต่อไปครับเป็นเที่ยวที่สามมาใหม่ครับเป็นการย้อนสอน